หนุ่มไทย U21 จบอันดับที่ 12 ชิงแชมป์โลก 2021 สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 ที่เลสกีโซเฟีย กรุงโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย วันที่ 3 ตุลาคม 2564 รอบชิงอันดับที่ 11 เป็นการพบกันของทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติคิวบา ทีมชาติไทยพ่ายให้กับแคนาดามาในรอบจัดอันดับ 9-12 ด้วยสกอร์ 0-3 เซต ฝั่งทางด้านคิวบานะครับได้เซตจากอิหร่านก่อนที่จะพ่ายไป 1-3 เซต นาวาอากาศโทมนชัยสุภาจิรกุล กุนซือทีมชาติไทยนะครับได้ส่งผู้เล่นนำโดยคงกระพันทองขาว สุรเดชคำหอม เดชวัฒน์แจ้งสว่าง สุทธิพงษ์ดอนหลักคำ ชยุทธคงเรือง คมสอนภาษี บุญชัย เชื้อตะวันงาม ในการแข่งขันนะครับเซตแรกทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสี แต่คิวบาเริ่มนำไป 18-14 ทีมไทยไล่ตีเสมอได้ที่ 20-20 จนทั้งคู่เสมอกัน 24-24 ก่อนที่จะเล่นแต้มดิว และเป็นหนุ่มไทยที่เฉือนเอาชนะไปได้ 37-35 แต่หลังจากนั้นคิวบาเป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าทั้งเกมเสิร์ฟ เกมรุก และเกมรับ ทำให้เป็นฝ่ายที่ออกนำตลอดทั้งเกม และสุดท้ายหนุ่มจากอเมริกาเหนือเอาชนะไปได้ใน 3 เซตหลัง 25-18 25-16 และ 25-23 แซงชนะ 3-1 เซต ซึ่งสรุปผลการแข่งขันคิวบาชนะทีมชาติไทยไป 3-1 เซตด้วยคะแนน 35-37 25-18 25-16 และ 25-23 นะครับ สุทธิพงษ์ดอนหลักคำบีหลังของทีมชาติไทยทำแต้มสูงสุดให้ทีมทำไป 25 คะแนนนะครับ และเป็นอันดับ 2 ของเกมนี้ ถัดลงมาเป็นสุภกรเจนไทยสงฆ์ทำไป 9 คะแนน หนุ่มไทยแพ้รวดใน 3 เกมหลัง รวมผลงานทั้งรายการนะครับ ชนะ 3 นัดและแพ้ 5 นัด และการแพ้ในเกมนี้ทำให้จบการแข่งขันในอันดับที่ 12 ของรายการนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ